สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการให้กำลังใจของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จากหนังสือกำลังใจ 365 วันของอาจารย์ไดซาคุ อิเคดะค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธธรรมกล่าวไว้ว่า คุณลักษณะหนึ่งของโพธิสัตว์คือ ความสามารถในการสัมผัสรู้ถึงสิ่งต่างๆในโลก ความเข้าใจที่ลึกซึ้งจึงเป็นสิ่งจำเป็น และขาดไม่ได้สำหรับการวิเคราะห์ และเข้าใจในการพัฒนาในด้านต่างๆของสังคม และยุคสมัยได้อย่างถูกต้อง รวมถึงการคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นอีกด้วย วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ชีวิตนั้นยาวไกล ขอให้คุณอย่าใจร้อน สิ่งสำคัญที่สุดคือการยึดถือโงฮนซนไปตลอดชั่วชีวิต และท้าทายตนเองอย่างต่อเนื่องในการสวด daimoku เพิ่มขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย และอธิษฐานต่อหน้าโงฮนซน ให้ความปรารถนาทั้งหลายบรรลุผลสำเร็จ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ข้าพเจ้าสามารถประกาศได้อย่างมั่นใจว่า หากท่านแต่ละคนที่พากเพียรด้วยความกล้าหาญในการทำกิจกรรมต่างๆ ของสมาคมโซคา และเป็นผู้นำในการเผยแผ่ธรรมไพศาล จะมีชัยชนะต่อทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา และได้รับบุญกุศลอันไร้ขอบเขตจำกัดอย่างแน่นอน นอกจากนี้ขอให้เชื่อมั่นว่า การกระทำดังกล่าวเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน และจะได้รับการยกย่องและปรบมือจากพระนิชิเรนไดโชนินอย่างไม่หยุดหย่อน วันที่ 4 กุมภาพันธ์ จงอย่าถอยความศรัทธา ความกล้าหาญเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ความขี้ขลาดไม่มีอยู่ในความศรัทธา ผู้ที่ขี้ขลาดย่อมถูกเยาะเย้ยจากคู่ครอง ลูกหลาน เพื่อน และผู้คนทั่วโลก พระนิชิเรนไดโชนินประกาศไว้ว่าต้องไม่มีคนขี้ขลาดในหมู่ลูกศิษย์ของท่าน และอาจารย์โทดะก็ได้กล่าวไว้เช่นเดียวกัน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกท่านพูดความจริงอย่างกล้าหาญอยู่เสมอ จงพูดในสิ่งที่เป็นความจริง โดยไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าคนที่ท่านพูดด้วยจะเป็นใคร ในเรื่องของการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง จงอย่าขี้ขลาด ประจบสอพลอ หรือพยายามยกยอปอปั้น วันที่ 6 กุมภาพันธ์ การดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตได้ แทนที่จะผัดวันประกันพรุ่ง เราควรแสวงหาความหมายของชีวิต คิดและทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด ณ ขณะนี้ และณ สถานที่ที่เราอยู่ในปัจจุบัน การกระทำดังกล่าวเป็นการจุดประกายภายในจิตใจ และเติมไฟให้แก่ชีวิต หากไม่ทำเช่นนั้นแล้ว เราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตที่เปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจได้ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ สภาพแวดล้อมไม่ใช่สิ่งสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวของคุณเอง และจากความเพียรพยายามของคุณ ข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกคุณแต่ละคนกำหนดเป้าหมาย เริ่มลงมือกระทำ และทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นี่คือแก่นสารของชีวิตมนุษย์ และความท้าทายในวัยยุวชน ซึ่งเป็นเส้นทางชีวิตที่มุ่งสู่อนาคตอันงดงาม วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ข้าพเจ้าหวังว่าในฐานะของผู้นำ คุณจะแสดงความขอบคุณ และพยายามอย่างเต็มที่อยู่เสมอ ในการสนับสนุนเหล่าสมาชิกผู้เปี่ยมล้น ด้วยน้ำใสใจจริง ผู้ซึ่งต่อสู้อย่างแน่วแน่ในการปฏิบัติศรัทธา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวไว้ว่า เมื่อได้พบกับผู้ที่ยึดถือธรรมมหัศจรรย์ ขอให้ลุกขึ้นและคำนับพวกเขาเหล่านั้นตั้งแต่ไกล โดยแสดงความเคารพต่อพวกเขาดุจเดียวกับที่แสดงต่อพระพุทธะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ SGI ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนขี้ขลาด หรือคนเห็นแก่ตัว ผู้ซึ่งทำตามอำเภอใจ หรือสนใจแต่ตนเอง การเคลื่อนไหวของ SGI ไม่ต้องการผู้ที่ขี้ขลาด เต็มไปด้วยความสงสัย และยอมแพ้ต่ออิทธิพลในด้านลบโดยง่าย ขอให้พวกเราต่อสู้เพื่อพุทธธรรม ใช้ชีวิตด้วยความภาคภูมิใจในฐานะสมาชิกของ SGI ศตวรรษที่ 21 เป็นก้าวที่สำคัญในการเคลื่อนไหวของพวกเรา จงยืนหยัดบนเวทีทองคำ และดำเนินชีวิตที่งดงามอย่างแท้จริง ท่ามกลางแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ การเผยแผ่ธรรมไพศาล คือเส้นทางที่ยอดเยี่ยมและสูงส่งที่สุดในยุคสมัยธรรมปลาย และในอนาคตตราบนิรันดร์ ขอให้พวกเราเดินหน้าอย่างองอาจและกล้าหาญต่อไปบนเส้นทางแห่งนี้ ตามคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนิน นี่คือหนทางที่จะทำให้สันติภาพโลกเกิดขึ้นเป็นจริงได้ หากเราไม่เผยแผ่หลักธรรมและเจตนารมณ์ของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินแล้ว สันติภาพและความสุขของมวลมนุษยชาติก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ในเวลาที่เราตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า ฉันจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันจะเข้มแข็ง ฉันจะทำหน้าที่เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลอย่างร่าเริงสดใส ชีวิตของเราจะเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางดังกล่าว สิ่งสำคัญคือเราจำเป็นต้องมีการตัดสินใจ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ สิ่งสำคัญคือการยึดมั่นในความศรัทธาอย่างแน่วแน่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับการกระทำหรือคำพูดของบุคคลอื่น ผู้ที่ใช้ชีวิตเช่นนี้ คือบุคคลที่เข้มแข็งและไม่หวนเสียใจในภายหลัง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ แนวทางการดำเนินชีวิตของตัวคุณเอง ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนรอบตัวคุณกำลังทำอยู่ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ การจดจำเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลแต่ละคน คือการแสดงออกถึงความเมตตากรุณาและความห่วงใย ในทางกลับกัน การหลงลืมแสดงให้เห็นถึงความไม่สนใจใยดีและขาดความรับผิดชอบ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ความเข้มแข็งคือความสุขและชัยชนะ ความสุขไม่สามารถเกิดขึ้นกับผู้ที่อ่อนแอและขี้ขลาดได้ เมื่อคุณต้องต่อสู้ คุณอาจแพ้หรือชนะ แต่นั่นเป็นเพียงผลลัพธ์ระยะสั้นเท่านั้น การต่อสู้อย่างไม่ลดละ คือการพิสูจน์ชัยชนะของคุณในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การพัฒนาตนเองให้มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีความศรัทธาที่มั่นคง และมีการอธิษฐานที่หนักแน่น คือชัยชนะและการบรรลุพุทธภาวะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ อย่างไรก็ตาม ดังที่ อิลินอร์ รูสเวลต์ กล่าวว่า หากคุณสามารถใช้ชีวิตข้ามพ้นช่วงเวลานั้น สถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้ ไม่ว่าสถานการณ์ใดจะผ่านเข้ามา คุณก็จะสามารถข้ามพ้นได้อย่างแน่นอน ด้วยประสบการณ์เหล่านั้นจะทำให้คุณเข้มแข็ง กล้าหาญ มั่นใจ และปราศจากซึ่งความหวาดกลัวได้อย่างแท้จริง คุณสามารถที่จะบอกกับตัวเองได้ว่า ฉันใช้ชีวิตข้ามพ้นความทุกข์ยากที่น่ากลัวนี้มาได้ ฉันก็สามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ได้ นี่คือคำกล่าวที่ถูกต้องที่สุด การต่อสู้กับความยากลำบากอันใหญ่หลวง ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมหาศาล เราสามารถเรียกและแสดงความสามารถที่มีอยู่ในตัวเราให้ปรากฏชัดแจ้งออกมา ความยากลำบากเป็นที่มาของการเติบโตอย่างมีชีวิตชีวา และเป็นความก้าวหน้าในทางบวกอีกด้วย วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ข้าพเจ้าหวังว่าคุณจะดำเนินชีวิตด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระนิชิเรนไดโชนินอยู่เสมอ ปฏิบัติศรัทธาในฐานะลูกศิษย์ที่มีจิตใจเดียวกับพระนิชิเรนไดโชนิน ไม่หวั่นไหวกับความอิจฉาริษยาที่ไร้สาระจากผู้อื่น จงก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญด้วยความสนุกสนานร่าเริง และเปี่ยมด้วยเสียงหัวเราะ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ชีวิตนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ดุจดังเปลวไฟที่ลุกโชน ไปยังสรวงสวรรค์ที่สามารถเปลี่ยนความทุกข์และความเจ็บปวดให้เป็นพลังสำหรับการสร้างคุณค่า และเป็นแสงสว่างที่สาดส่องไปในความมืดมิด ดุจสายลมที่พัดอย่างอิสระ โดยไม่มีสิ่งใดกีดขวาง ชีวิตมีพลังที่จะข้ามพ้นอุปสรรคความยากลำบากทั้งมวล ราวกับธารน้ำใส ที่สามารถชำระล้างรอยแปดเปื้อนและสิ่งสกปรก และในท้ายที่สุด ชีวิตเปรียบดั่งผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ที่ค้ำจุนพฤกษชาติและพืชพันธุ์ ปกป้องมนุษยชาติด้วยพลังความเมตตา และการดูแลเอาใจใส่ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ไม่ว่ากรณีใดๆ เราไม่ควรมีความขัดแย้งในทางศาสนา และไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นด้วย แต่ละคนอาจมีความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างกัน แต่โดยรากฐานแล้ว พวกเราล้วนเป็นมนุษย์ปุถุชน ผู้ซึ่งใฝ่หาความสุขและสันติภาพ ศาสนาควรเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเชื่อมโยงเข้าหากัน ประสานความดีในจิตใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มุ่งสู่ประโยชน์ต่อสังคม และมวลมนุษยชาติ รวมทั้งสร้างอนาคตที่ดีขึ้น วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ช่วงเวลาของชีวิตผ่านไปโดยไม่มีวันหวนคืน เป็นสิ่งที่ล้ำค่าและไม่อาจหาสิ่งใดมาทดแทนได้ ดังนั้นเราจึงควรดำเนินชีวิตโดยปราศจากการเสียใจในภายหลัง ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือการมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายและท้าทายตนเองอย่างต่อเนื่อง และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การก้าวหน้าต่อไปทีละก้าวอย่างสม่ำเสมอและมั่นคง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ในช่วงบั้นปลายชีวิตของอาจารย์โทดะ ท่านกล่าวกับลูกศิษย์ทั้งหลายอยู่บ่อยครั้งว่า จงมีความกล้าหาญในการศรัทธา ไม่ว่าผู้อื่นจะพูดอย่างไร จงก้าวหน้าอย่างอาจหาญ จงดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ จงทำให้ความกล้าหาญเป็นลักษณะชั่วนิรันดร์ของสมาคม นี่คือจิตวิญญาณที่ท่านส่งมอบให้แก่พวกเราก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตลง ความศรัทธาคือบ่อเกิดของพลังและความกล้าหาญที่แท้จริง หากปราศจากซึ่งความกล้าหาญและความมั่นใจแล้ว พวกเราก็ไม่อาจกล่าวได้ว่ามีความศรัทธาที่แท้จริง วันที่ 21 กุมภาพันธ์ มิตรภาพคือความแข็งแกร่ง มิตรภาพความสัมพันธ์อันดี และความสามัคคีในความศรัทธา คือหัวใจของ SGI สิ่งต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญมากกว่าตัวสมาคมเอง พวกเราควรมีความเข้าใจที่ถูกต้อง และไม่เห็นสมาคมสำคัญไปกว่ามิตรภาพ และความสัมพันธ์ดังกล่าว สมาคมเปรียบเสมือนตัวกลางในการเสริมสร้างมิตรภาพ สัมพันธภาพ และความศรัทธาให้มั่นคง และแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น หากมีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ อาจทำให้มีจุดจบที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงได้ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเอดิสัน เขาได้อธิบายว่าเคล็ดลับก็คือการไม่ล้มเลิกอย่างเด็ดขาด ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ การไม่ล้มเลิกเป็นเพียงหนทางเดียวของความสำเร็จ ทันทีที่คุณล้มเลิก นั่นคือคุณพ่ายแพ้ หลักการนี้เป็นหลักการเดียวกับความศรัทธา การยอมแพ้ไม่อาจกล่าวได้ว่าเรามีความศรัทธาที่แท้จริง เราจะต้องสวดมนต์ต่อไปจนกว่าคำอธิษฐานจะได้รับคำตอบ นี่คือหนทางที่ถูกต้องของการอธิษฐาน วันที่ 23 กุมภาพันธ์ หากปราศจากความกล้าหาญ พวกเราก็ไม่สามารถมีความเมตตากรุณาได้ ความกล้าหาญและความเมตตากรุณาเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ เช่นเดียวกับเหรียญที่มีสองด้าน ความศรัทธาคือบ่อกเกิดของความกล้าหาญ และพระนิชิเรนไดโชนินกล่าวไว้ว่า ลูกศิษย์ของพระนิชิเรนจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในการทำสิ่งใดๆ หากพวกเขาขี้ขลาด ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ เล่ม 1 หน้า 128 คนขี้ขลาดไม่สามารถตระหนักรู้ถึงชัยชนะในชีวิตได้ หากเราไม่มีความกล้าหาญที่จะอุทิศตนอย่างแท้จริงเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลแล้ว เราก็ไม่สามารถสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเราเองและผู้อื่นได้ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธธรรมไม่ใช่การดำเนินชีวิตโดยยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง หากเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของธรรมมหัศจรรย์แล้ว ก็ไม่อาจกล่าวได้ว่า เรากำลังปฏิบัติพุทธธรรม นักประพันธ์ชาวเยอรมัน เฟรเดริก ฟอน ชิลเลอร์ ได้กล่าวว่าบุคคลที่กล้าหาญจะนึกถึงตนเองเป็นคนสุดท้าย ซึ่งคล้ายคลึงกับคำสอนในสัทธรรมปุณฑริกสูตร เกี่ยวกับจิตใจที่ไม่มีความอิจฉาริษยาต่อผู้อื่น การรักษาไว้ซึ่งธรรมมหัศจรรย์สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง ธรรมมหัศจรรย์และการเผยแผ่ธรรมไพศาลคือศูนย์กลางที่แท้จริง วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ท่านมหาตมะคานธีได้สอนให้ประชาชนใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญดุจเดียวกับราชสีห์ โดยเน้นย้ำว่าพวกเขาไม่สามารถทิ้งภาระหน้าที่ไว้กับผู้อื่นได้ แต่ต้องยืนหยัดเพื่อตนเอง และต่อสู้เพื่อความถูกต้องยุติธรรม มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นในการก้าวหน้าต่อไปคือการพัฒนาความเชื่อในตนเอง และการหล่อหลอมจิตใจที่ยืนหยัด แต่เพียงผู้เดียว นี่เป็นเส้นทางเดียวที่จะนำไปสู่ชัยชนะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธธรรมกล่าวไว้ว่า ชีวิตในแต่ละชั่วขณะมีพร้อมซึ่งปรากฏการณ์ทั้งหลาย นี่คือหลักธรรมในเรื่องหนึ่งขณะจิต 3,000 ซึ่งเป็นคำสอนสูงสุดของสัทธรรมปุณฑริกสูตร และเป็นแก่นแท้ของพุทธธรรม ในการดำเนินชีวิตอย่างลึกซึ้งนั้น ชีวิตของเราจะต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง จึงจำเป็นที่เราควรสานสัมพันธ์กับผู้อื่น และเชื่อมโยงตนเองเข้ากับสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่น การดำเนินชีวิตโดยคิดถึงแต่ตนเอง หรือมีเพียงทฤษฎีแต่ปราศจากการลงมือกระทำนั้นไม่ใช่การปฏิบัติพุทธธรรม วันที่ 27 กุมภาพันธ์ โดยพื้นฐานชีวิตของทุกคนล้วนเป็นกระจกเงาที่สว่างสุกใส ความแตกต่างจะเกิดขึ้นก็ตรงที่การขัดกระจกบานนี้ของแต่ละคน กระจกที่ได้รับการขัดเงาเปรียบเสมือนชีวิตพุทธะ ในทางตรงกันข้าม กระจกที่ขุ่นมัวเปรียบเสมือนชีวิตของมนุษย์ปุถุชนธรรมดา การสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คือการขัดเกลาชีวิตของเรา วันที่ 28 กุมภาพันธ์ คุณสามารถเปิดหนทางไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์และพึงพอใจได้ หากคุณมีความศรัทธาที่ลึกซึ้งในการมองทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นที่มาของการสร้างความสุขและการสร้างคุณค่า ในทางกลับกัน หากคุณมองทุกสิ่งทุกอย่างในเชิงลบ หรือมองโลกในแง่ร้ายอยู่เสมอ ชีวิตของคุณจะค่อยๆดำดิ่งสู่ความมืดมิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พุทธธรรมสอนถึงหลักธรรมที่ลึกซึ้งของหนึ่งขณะจิต และยิ่งไปกว่านั้น คือพลังความศรัทธา วันที่ 29 กุมภาพันธ์ เมื่อบิดามารดาทุ่มเทตนเองในการปฏิบัติศรัทธา พวกเขาจะสามารถนำพาบุตรหลานของพวกเขาให้พบกับความสุขได้อย่างแน่นอน ในทำนองเดียวกัน การบรรลุพุทธภาวะของบุตรหลานก็สามารถนำพาให้บิดามารดาบรรลุพุทธภาวะได้อย่างแน่นอน ประภาคารหนึ่งหลังส่องแสงนำทางให้เรือมากมายเดินทางผ่านน่านน้ำที่มีคลื่นลมได้อย่างปลอดภัย ในทำนองเดียวกัน ผู้ที่มีความศรัทธาเข้มแข็งและมั่นคงนั้น ย่อมสามารถส่องแสงสว่างดั่งไฟนำทางแห่งความหวังสำหรับครอบครัวของเขา